แต่ละปีไม่พอแล้วก็ก็ต้องไปล้วงเอาเงินคงคลังออกมาใช้ซึ่งเงินที่เอามาใช้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าที่มันจะเกิดขึ้นเราควรจะต้องตั้งงบประมาณไว้อย่างพอเพียงพอได้ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินเดือนข้าราชการอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือว่าเงินชำระหนี้นะคะเราก็เลยได้อภิปรายเรื่องนี้ให้รัฐบาลได้ทราบนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ยังพลาดอยู่เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นตัวเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเนี่ยน่าจะตั้งงบขาดไปถึงสี่เกือบเกือบ สามหมื่นล้านนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ประชาชนที่ติดตามฟังไลฟ์นะคะจากพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้นะคะดิฉันเองในฐานะตัวแทนของกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลนะคะร่วมกับอาจารย์สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิและสสชัยพลสะท้อนดีนะคะซึ่งเราทั้งสามคนเนี่ยเป็น กรรมาธิการในสัดส่วนพรรคก้าวไกลกันทั้งทั้งสามคนนะคะวันนี้เราก็จะมาสรุปจบนะคะบท ของ บทบาทของการทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณนะคะในปีนี้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่กรรมาธิการเนี่ยทำงานกัน อย่าง ค่อนข้างกระชับนะคะในขณะที่ในปีที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ระยะเวลาสักประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วันเนี่ยในปีนี้เราสามารถที่จะทำได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็ก็ต้องก็ต้องบอกว่าในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมในการที่จะทำให้การพิจารณางบประมาณในปีนี้รวดเร็วยิ่งขึ้นที่เราจำเป็นที่จะต้องทำให้ให้เร็วขึ้นเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าในปีนี้เป็นปีพิเศษที่งบประมาณเนี่ยออกล่าช้าไปประมาณเกินกว่าหกเดือนนะคะซึ่งเท่าที่ดิฉันจำได้เนี่ยก็ยังไม่เคยมีปีไหนที่เราออกงบประมาณช้าแบบนี้มาก่อนนะคะก็เราก็เลยเป็นหนึ่งในเรี่ยวแรงนะคะมือไม้ที่จะทำให้งบประมาณในปีนี้ออกได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะออกได้เร็วขึ้นก็เนื่องมาจากว่าการพิจารณางบประมาณของปีนี้นะคะเนื่องจากว่าพอมันออกล่าช้านะคะมันมีสิ่งที่เรียกว่างบที่ใช้ไปพลางก่อนนะคะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยปีไหนที่งบประมาณไม่สามารถออกได้ตามปีงบประมาณนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการใช้งบประมาณในปีก่อนหน้าไปพลางๆนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็มีการ อนุมัติตัวหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการใช้งบประมาณไปพลางก่อนแล้วนะคะขอสไลด์ขึ้นด้วยนะคะเราก็มีการใช้มีออกหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่ให้ความเห็นชอบตามคำแนะนำของผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะคะต่อจากนั้นเนี่ยแต่ละหน่วยงานก็จะมีการทำแผนงานออกมานะคะทำแผนงานออกมาซึ่งในแผนงานเนี่ยแต่ละคนก็จะบอกว่ามันจะใช้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้งบจะล่าช้าเนี่ยจะไม่มีประสิทธิภาพแต่ในความเป็นจริงเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีอิสระในการที่จะตั้งงบประมาณที่เป็นโครงการเดิมของปีที่แล้วค่อนข้างสูงงบลงทุนก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งไม่ได้เลยถ้าผูกพันมาจากปีก่อนหน้าเนี่ยสามารถที่จะ สามารถที่จะใช้จ่ายงบประมาณในส่วนนั้นได้นะคะงบลงทุนปีเดียวถ้าจำเป็นที่จะต้องตั้งนะคะ สำนักงบก็มีอำนาจที่จะอนุมัติได้เช่นเดียวกันในส่วนที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ก็คืองบลงทุนที่มีลักษณะผูกพันหลายๆปีซึ่งอย่างเช่น การจัดซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่จำเป็นที่จะต้องมีการผ่อนจ่ายหลายๆงวดอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็จะ ทำไม่ได้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะคะจากงบประมาณปีหกหกที่ที่ทางสำนักงบเนี่ยมีอนุมัติหลักเกณฑ์ว่าสามารถที่จะ ขอได้สองในสามของของปีหกหกนะคะซึ่งจาก สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านเนี่ยสองในสามเนี่ยก็ประมาณสองล้านล้านแล้วนะคะแต่ว่า ในขณะที่พอส่งแผนงานมาจริงๆเนี่ยผอ.สำนักงบประมาณเนี่ยอนุมัติไปทั้งสิ้น ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งก็คือประมาณเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่มีการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันอนุมัติไปแล้วหน่วยงานก็เริ่มใช้ไปแล้วตั้งแต่ต้นปีงบประมาณตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมานะคะและพอสภาเข้ามาพิจารณาเนี่ยเงินก้อน สามจุดสี่แปด ล้านล้านก็จะมีราวๆเกือบเกือบสองล้านล้านตรงนี้ที่ถูกอนุมัติไปแล้วแล้วก็ใช้ไปแล้วดังนั้นในความเป็นจริงเนี่ยสภาเนี่ยมีอำนาจที่จะพิจารณาจริงๆจังๆปรับลดอะไรได้ไม่ได้เนี่ยเพียงแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ทำให้การพิจารณางบประมาณในปีนี้เนี่ยสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแต่วิธีการแบบนี้เนี่ยมันก็มีปัญหามีช่องโหว่อยู่เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นการกระทำตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่หนึ่งนะคะแล้วก็พรบวิธีการงบประมาณก็ตามเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่าตอนเขาอนุมัติหลักเกณฑ์ว่าใช้อะไรได้ใช้อะไรไม่ได้เนี่ยในขั้นตอนนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรียังเป็นผู้ที่เข้ามาเห็นชอบนะคะก็คือเป็นคนที่ต้องต้องรับผิดรับชอบในเรื่องนี้แต่ว่าเมื่อหน่วยงานส่งแผนงบประมาณมาไม่ว่าจะใช้ไปพลางก่อนอะไรบ้างเนี่ย มีแค่คนคนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจที่จะอนุมัตินั่นก็คือผอ.สำนักงบประมาณนะคะซึ่งเท่ากับว่าอำนาจในการอนุมัติงบตกไปอยู่ที่ผอ.สำนักงบประมาณแต่เพียงผู้เดียวทั้งนั้นที่ผอ.สำนักงบประมาณนี่มาจากการแต่งตั้งนะคะดังนั้นเนี่ยเราเลย คิดว่าช่องโหว่ตรงนี้ความจริงแล้วเนี่ยตัวแผนงานต่างๆที่สภาเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปตัดเข้าไปยุ่งอะไรแล้วเนี่ย ควรจะต้องได้รับการอนุมัติโดยครม.หรือนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบรับชอบในตัวงบประมาณในส่วนที่สภาไม่สามารถเข้าไปพิจารณาได้ไม่สามารถเข้าไปปรับลดได้นะคะมีเกิดเหตุการณ์ในห้องอนุกรรมาธิการเช่นเดียวกันที่ไปตัดโครงการบางโครงการแล้วจำเป็นที่จะต้องมาคืนในภายหลังเพราะว่าหน่วยงานบอกว่าฉันใช้ไปพลางก่อนแล้วเธอไม่มีสิทธิ์มาตัดนะคะนั่นก็คือแผนงานบูรณาการยาเสพติดเป็นต้นนะคะทั้งกอรมนกองทัพบกกองทัพเรือเนี่ยก็มีการใช้งบประมาณไปแล้วก็คือใช้ไปพลางก่อนตามที่ได้รับอนุมัตินะคะแต่ว่าสภาเองก็ต้องคืนเข้าไปเพราะว่าเขาได้ใช้ไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของปีงบประมาณนี้นะคะแล้วเราก็คิดว่าในหลายๆครั้งที่การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปได้หลังอย่างล่าช้านะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหรืออย่างอย่างมากที่สุดก็คืออีกสี่ปีข้างหน้าเราก็อาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะก็อยากให้เป็นบทเรียนว่าคนที่จะมีอำนาจในการอนุมัติแผนงานใช้งบประมาณไปพลางก่อนควรจะต้องเป็นคณะรัฐมนตรีนะคะทีนี้เข้ามาดูกันว่าวันปีนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรที่ประหลาดนะคะหรือว่า แปลกใหม่อีกบ้างนะคะ ตามปกติแล้วในทุกๆปีเนี่ยคณะกรรมาธิการงบประมาณซึ่งมีราวๆเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยนะคะก็จะแต่งตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาทำงานแทนนะคะเพราะว่า ก็จะเรื่องของความที่จะต้องลงรายละเอียดในในในรายโครงการ ก็จะไม่สามารถที่จะพิจารณาในห้องกรรมาธิการซึ่งมีกรรมาธิการเยอะมากนะคะเจ็ดสิบกว่าคนได้ก็จะแบ่งงานไปให้อนุกรรมาธิการแต่ละคณะเนี่ยเป็นคนทำนะคะทีนี้ ปกติเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการแบ่งตามรายการนะคะดิฉันขอยืมคำพูดของสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือสสเท้งนะคะเขาจะบอกว่า แบ่งตามผู้รับเหมา เฝ้าห้องแต่ละห้องงบนะคะก็คือห้องอนุก็จะมีห้องอนุสิ่งปลูกสร้างอาคารที่ดินนะคะอนุครุภัณฑ์นะคะ เป็นอนุกรรมาธิการที่ดูเรื่องของงบดำเนินงานอบรมสัมมนาเดินทางต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าปีนี้มีเรื่องแปลกใหม่ค่ะถึงแม้ว่าทางกรรมาธิการในสัดส่วนก้าวไกลเนี่ยพยายามจะผลักดันให้เราเริ่มที่จะแบ่งอนุกรรมาธิการตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณซึ่งจะล้อกับยุทธศาสตร์ชาตินะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นผลแล้วก็สรุปจบที่แบบนี้ค่ะก็คือแบ่งกันตามกระทรวงเลยนะคะแล้วก็มันก็จะมีการตั้งชื่อ ของแต่ละอนุแต่ว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยแต่ละอนุกรรมาธิการเนี่ยมันจะมีความเป็นเจ้าข้อเจ้าของนะคะของแต่ละรัฐมนตรีที่มามาจากสังกัดพรรคการเมืองเดียวกันอยู่นะคะอย่างอนุบริหารเนี่ยนะคะถ้าเราดูตัว กระทรวงส่วนใหญ่ในในอนุนั้นนะคะเราก็จะเดาได้ว่า ประธานอนุกรรมาธิการจะมาจากพรรคไหนนะคะอย่างเช่นเศรษฐกิจเศรษฐกิจเศรษฐกิจสองนะคะอนุกรรมาธิการที่สามเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพลังงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าอุตสาหกรรมกับพลังงานนั้นรัฐมนตรีมาจากพรรค รวมไทยสร้างชาตินะคะทั้งนั้นตัวประธานของอนุกรรมาธิการเศรษฐกิจสองก็จะมาจากพรรค รวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกันกับ ทรัพยากรบุคคลนะคะศึกษาธิการอุดมศึกษาแรงงานเราก็ทราบว่ามาจากพรรคภูมิใจไทยนะคะประธานคณะอนุกรรมาธิการนี้ก็จะมาจากพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะซึ่งก็ก็มีเสียง เสียงบ่นเสียง เสียงห่วงใยนะคะมาจากในหลายๆกรรมาธิการแล้วก็อนุกรรมาธิการด้วยเช่นเดียวกันว่าทำจัดแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่จะมีการเข้ามาปกป้องงบของ รัฐมนตรีหรือไม่นะคะซึ่งจากที่มีการไปสังเกตการก็จะพบว่าในบางอนุกรรมาธิการเนี่ยก็จะมี ผู้ที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเองรัฐมนตรีช่วยหรือแม้กระทั่งเลขานุการเลขานุการรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมานั่งอยู่ในห้องนั้นด้วยนะคะอาจจะเป็นไปในฐานะในฐานะอนุกรรมาธิการบ้างหรือว่าในฐานะผู้สังเกตการที่เป็นสสก็มีนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ เอ่อเรียกว่าไม่ไม่ได้เห็นด้วยกับแบบนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะแต่ว่าก็เป็นบทเรียนค่ะว่าในปีหน้าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการจัดอนุกรรมาธิการเช่นนี้อีกนะคะแล้วก็ แต่ละแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็ ก็ถูกตัดงบไปอย่างที่เราเห็นกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือว่ามันมีความพยายามที่จะมาเร่งตัดกันในช่วง วันหรือว่าอาทิตย์สุดท้ายของของการพิจารณาอนุกรรมาธิการเรียกว่าวันสุดท้ายสุดท้ายเลยก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ไอเทมรายการใหญ่ๆอย่างเรือฟริเกตนี่ก็ตัดวันสุดท้ายนะคะจริงๆแล้วการก่อสร้างรันเวย์ที่สอง ของสนามบินอู่ตะเภาของกองทัพเรือเนี่ยก็ก็ถูกตัดวันสุดท้ายแต่ว่ามีการอุทธรณ์แล้วก็คืนไปนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายรายการที่ก็มาตัดกันต่อในในห้องกรรมาธิการใหญ่ก็มีนะคะก็อันเนื่องมาจากว่าถ้าเราดูเนี่ยหลายๆกรรมาธิการอนุกรรมาธิการเนี่ยจะตัดกันได้แค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการตั้งเป้าหมายไว้ ว่าควรจะต้องไปถึงเท่าไหร่หรือเปล่าถึงพอไม่ถึงเป้าเนี่ยก็จะมาเร่งทำยอดเอากันในวันหลังๆนะคะส่วนแผนบูรณาการเนี่ยในความเป็นแผนบูรณาการเนี่ยจะเป็นแผนที่มีการตัดมากที่สุดด้วยซ้ำไปนะคะเป็นเรียกได้ว่าไม่มีไม่มีเจ้าที่ไม่มีเจ้าภาพไม่มีเจ้าข้าวเจ้าของนะคะก็จะโดนตัดเยอะหน่อยนะคะในห้องอนุกรรมาธิการจริงๆตัดไปประมาณ สามพัน ล้าน แต่ว่ามีการอุทธรณ์การอุตลุดนะคะประมาณ ยี่สิบสี่ รายการแทบจะเยอะที่สุดในบรรดา อนุกรรมาธิการทั้งหมดแล้วนะคะหน่วยงานเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เขาถูกตัดนะคะแล้วก็เข้ามาอุทธรณ์นะคะมีหนึ่งกรณีที่ค่อนข้างที่จะน่าตกอกตกใจก็คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะได้ได้งบประมาณ ถ้าเราหักในส่วนที่เป็นงบบุคลากรแล้วเขาก็ได้งบประมาณ สองพัน กว่าล้านซึ่ง สองพัน กว่าล้านเนี่ยอยู่ในแผนบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่เราเรียกกันเล่นๆว่าแผนบูน้ำเนี่ยประมาณ สองพัน ล้าน สองพัน ล้านแผน คณะอนุกรรมาธิการนี้ถูกตัดงบเข้าไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านตัดไป หนึ่งพันห้าร้อย จากงบที่ได้ สองพัน นะคะ แต่ว่า เดชะบุญก็มีการเข้ามาอุทธรณ์ในห้องใหญ่แล้วก็ห้องกรรมาธิการใหญ่ก็มีมติที่จะคืนงบประมาณตรงนั้นไปนะคะก็เป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในแต่ละห้องอนุกรรมาธิการนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้มาลงรายละเอียดกันสรุปโดยสรุปแล้วนะคะทั้งแปดอนุกรรมาธิการตัดงบประมาณไปได้ เก้าพัน เก้าพันยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ พอตัดมาได้นะคะตามประเพณีปฏิบัติทั่วๆไปเราก็จะ ส่งต่องบประมาณในส่วนที่เราตัดได้เนี่ยไปยังหน่วยงานต่างๆที่เขาเข้ามาของบเพิ่มนะคะก็คือจากที่เคยขอไปแล้วโดนสำนักงบตัดแล้วก็มาขออีกรอบหนึ่งเผื่อว่าจะได้นะคะจากที่เราเห็นนะคะจากที่ตัดมาได้ เก้าพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไปลงงบกลางนะคะทุกคนก็อาจจะเอ๊ะทำไมไปลงงบกลางอีกแล้วทั้งนั้นที่มันไม่สมควรแต่ว่าก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมรอบนี้เราถึงเป็นหนึ่งในเสียงที่เห็นด้วยกับการที่จะเอาไปลงงบกลางนะคะ ไอเทมที่เพิ่มขึ้นมานะคะกระทรวงที่ได้เพิ่มรองลงมาก็คือกระทรวงแรงงานอันนี้ก็เป็นจากความพยายามของกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคก้าวไกลที่จะ แปลงบไปเพิ่มให้กับสำนักงานประกันสังคมนะคะในส่วนของเงินสมทบเนื่องจากว่าเราเองเนี่ยรัฐบาลเนี่ยติดหนี้กองทุนประกันสังคมอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะคะแล้วก็ใช้คืนไม่เคยไม่เคยครบสักทีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เคยจ่ายดอกเบี้ยด้วยนะคะทุกวันนี้ผู้ประกันตนเนี่ยกำลังถูกถูกรัฐบาลเนี่ยเล่นตุกติกอยู่นะคะก็คือ ทุกวันนี้ผู้ประกันตนเนี่ยต้องส่งทุกเดือนไม่เคยขาดขาดไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเขามาหักจากเงินเดือนของเราเลยแต่รัฐบาลเนี่ย กลับไม่ยอมส่งเงินสมทบนะคะตามหน้าที่ของเขาเองนะคะเราก็เลยไปทวงถามแล้วก็ได้กลับมาห้าร้อยล้านบาทนะคะส่วนกระทรวงที่ถูกตัดมากที่สุดก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องสืบนะคะก็คือเป็นกระทรวงกลาโหมซึ่งชิ้นใหญ่ที่สุดรายการใหญ่ที่สุดที่ถูกตัดก็คือเรือฟรีเกตนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวสสชัยพลเนี่ยจะมา ให้คำอธิบายว่าทำไม ทางพรรคก้าวไกลเองสัดส่วนของพรรคก้าวไกลเองเราถึงได้เห็นด้วยกับการที่จะมีเรือฟรีเกตทั้งๆที่เอาเข้าจริงแล้วเราดูเหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางกองทัพกับกลาโหมมาโดยตลอดแต่ทำไมเราถึงเห็นด้วยกับการซื้อเรือฟรีเกตนะคะเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันแตกต่างกับเรือดำน้ำอย่างมากนะคะแล้วเราก็คิดว่าเราอยู่บนฐานของเหตุผลเราไม่ได้จงเกลียดจงชังกลาโหมแต่อย่างใดนะคะก็ว่ากันตามเหตุตามผลค่ะรองลงมาก็คือกระทรวงมหาดไทยค่ะอันนี้ก็เป็น ฝีมือนะคะของกรรมาธิการพรรคก้าวไกลในการตัดฝายแกนดินซีเมนต์นะคะซึ่งพอตัดไปแล้วเนี่ยก็มีเสียง เสียงตอบรับที่มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะวันนี้ก็เลยจะมีอาจารย์สุรเชษฐ์ที่เป็นคนที่ลงไปตัดถึงห้องอนุนะคะแล้วก็อนุกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ก็โหวตให้ตัดตามที่อาจารย์สุรเชษฐ์ได้นำเสนอเนี่ยเราก็จะมาเล่าอธิบายเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เราถึงอยากที่จะต้องตัดโครงการนี้ให้ได้นะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราแปลเพิ่มจากเงิน เก้าพันสองร้อย ล้านบาทนะคะอย่างที่บอกว่าเข้างบกลางไปแล้ว แปดพัน กว่าล้านนะคะของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นระบบ สารสนเทศเป็นระบบ ไอ ที สำหรับการ เป็นระบบเลื่อนวิทยาฐานะของครูท้องถิ่นนะคะของกระทรวงแรงงานอย่างที่บอกเป็นเงินสมทบของประกันสังคมนะคะแล้วก็มีหน่วยงานองค์กรอิสระต่างๆที่เข้ามาขอแปรยติเพิ่มนะคะตามมาตราหนึ่งสี่หนึ่งเช่นเดียวกันเนื่องจากว่า เพื่อให้ดำรงของความเป็นองค์กรอิสระเนี่ยเขาสามารถที่จะมาของงบประมาณเพิ่มกับกรรมาธิการได้โดยตรงนะคะส่วนแผนงานบุคลากรก็คือเป็นพวกเงินเดือนบุคลากรขององค์กรอิสระที่มีการตั้งไว้ไม่เพียงพอนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่างบกลางเนี่ยทำไมเราถึงอยากให้นะคะตอนที่อภิปรายงบวาระที่หนึ่งเนี่ยดิฉันได้ พูดถึงเรื่องการที่ปีนี้เนี่ยมันมีงบประมาณที่เรียกว่าแผนชดใช้เงินคงคลังอยู่ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทนะคะก็คือปีนี้นี่เยอะมากเป็นประวัติการณ์แล้วก็กลายเป็นว่างบประมาณที่มันเพิ่มขึ้นมาเกือบเกือบสามแสนล้านเนี่ยใช้ไม่ได้จริงทั้งสามแสนล้านเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเอาไปคืนเงินคงคลังที่ใช้งบประมาณแต่ละปีไม่พอแล้วก็ก็ต้องไปล้วงเอาเงินคงคลังออกมาใช้ซึ่งเงินที่เอามาใช้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าที่มันจะเกิดขึ้นเราควรจะต้องตั้งงบประมาณไว้อย่างพอเพียงพอได้ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินเดือนข้าราชการอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าเงินชำระหนี้นะคะเราก็เลยได้อภิปรายเรื่องนี้ให้รัฐบาลได้ทราบนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ยังพลาดอยู่เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นตัวเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเนี่ยน่าจะตั้งงบขาดไปถึงสี่เกือบเกือบ สามหมื่นล้านนะคะในขณะที่ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลของข้าราชการเนี่ยก็ตั้งถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนาะซึ่งมันไม่น่าจะต่างกันมากข้าราชการที่ป่วยเนี่ยมันมีแต่จะป่วยเพิ่มใช่ไหมเพราะว่าเขาก็เข้าสู่ เป็นผู้สูงวัยกันมากขึ้นก็จะมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลมากขึ้นก็ตั้งขาดไปประมาณ สองหมื่น ล้านเมื่อมีการตัดลดงบประมาณได้นะคะทางสำนักงบประมาณเองเนี่ยเป็นคนที่เสนอรายการสองรายการนี้เข้ามานะคะ รายการละหมื่นกว่าล้านนะคะก็เป็นการยอมรับไปในตัวว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะว่าเขาตั้งงบไว้ขาดจริงๆแล้วก็ดังนั้นเนี่ยพอเขาขอเข้ามาก็ก็เลยอนุมัติให้แต่เนื่องจากว่าตัดดามาได้น้อยตัดมาได้แค่ เก้าพัน ก็เลยแบ่งให้กับค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลแล้วก็เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญอย่างละแค่ประมาณ สามพัน สามพัน ล้านนะคะตามรายการนี้แล้วก็ แน่นอนว่ายังมีการ ใส่เงินลงไปที่เงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็นซึ่งอย่างที่อันนี้มันคืองบกลางเจ้าปัญหาที่เรามักจะมีปัญหาเพราะว่าตรวจสอบได้ยากนะคะนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มนะคะถ้าต่ำกว่าสิบล้านอำนาจอยู่ในมือผอ.สำนักงบประมาณเลยด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าทางนี้เนี่ยก็ขอมาแค่ หนึ่งพัน ล้านเราก็เลยขอแลกกับการที่เราจะเพิ่มเงินในกองทุนประกันสังคมที่เป็นการใช้หนี้ที่ ตั้งไว้ไม่เพียงพอแทนนะคะก็ถือว่า ก็เป็นการที่เราจะต้องเข้าไปเจรจาต่อรองแล้วก็ประนีประนอมทั้งสองฝั่งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ที่เราอยากได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลของการทำงานนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ ในระยะเวลาเดือนกว่าๆในการทำหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณปีหกเจ็ดนะคะก็ ก็สามารถทำไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำให้เราสามารถพิจารณาวาระสองวาระสามได้เร็วกว่ากำหนดประมาณสามอาทิตย์ด้วยกันนะคะซึ่งการ อภิปรายในวาระสองวาระสามเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะคะก็รายละเอียดว่าสรุปแล้วเนี่ยในแต่ละกระทรวงนะคะมีอะไรที่น่าสนใจที่เราอยากตัดแล้วยังตัดไม่ได้หรือในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือว่าเราไม่ได้เห็นด้วยอย่างไรเนี่ยก็ขอให้ประชาชนได้ติดตามการอภิปรายของสสก้าวไกลในอาทิตย์หน้านะคะยี่สิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะขอ ให้คำอธิบายในสองรายการที่ทั้งที่เราอยากตัดและเราตัดได้แล้วก็รายการที่เราไม่ได้อยากตัดอยากให้อยู่แต่กลับถูกตัดไปนะคะโดยอาจารย์สุรเชษฐ์และก็สสชัยพลค่ะ